โอเคครับผม สวัสดีครับ เจอผมเปรมชัยปไทยยกล้อนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้า เอส อาร์ สี่ร้อย อ่าตัวนี้เป็น เอส อาร์ สี่ร้อย ปีเก่านะครับ อ่าเราก็มาดูสภาพกันนะครับผม สภาพกันก็อันดับแรกเลยครับ ชุดสีนะครับ ชุดสีโดยรวมนะครับ ชุดสีก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ มีรอยตามการใช้งานนะครับ อ่า จะมีรอยตามการใช้งานรอยอยู่ถังนะครับรอยอยู่ถังน้ำมัน ส่วนเครื่องเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์นะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ ไฟเลี้ยว ไฟหน้า ไฟท้าย ใช้ได้ปกติ อ่า แล้วก็จะมีท่อแต่งท่อไมโครโฟน แล้วก็ตรงสเตอร์อะไรอย่างนี้ก็สเตอร์ใช้ได้ยาวๆนะครับ สเตอร์ใช้ได้ยาวๆ ศูนย์รถก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่เสียศูนย์ไม่ล้มไม่ชน อ่า ยางหน้าก็ สภาพยางหน้าพอใช้นะครับ ส่วนยางหลัง ยางหลังดอกเหลือๆครับ ดอกเหลือๆล้นๆ อ่า แล้วก็มีของแต่งมีตะแกรงหลังนะครับ มีตะแกรงหลัง ก็สไตล์ของเขาอะครับ สไตล์ของเขาสไตล์ดาก็ประมาณนี้ แล้วก็มีคาบูปากสามสี่เป็นเป็นคาบูเคนะครับ แต่งจูนมาจบเรียบร้อยติดมือขับดีมากครับ อ่า แล้วทีนี้มีอะไรอีก ไม่น่าจะมีอะไรอ่ะเดี๋ยวทดสอบระบบไฟให้ก็ได้ อ่า สวิตช์ไฟหน้านะครับ อ่า นี่ไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำจะเป็นเหลือง ไฟสูงจะเป็นเงิน อ่า เราดูในโคมมันจะมีแค่นี้นะครับ แต่พอโคมมันฉายลงพื้น สว่างครับผม อ่า ไปเลี้ยวขวา ไปเลี้ยวซ้าย แต่นะครับ โอเค อ่า นี่ไฟสต็อปไฟไฟสูงไฟต่ำโอเค แล้วทีนี้มาเรามาฟังเสียงกันครับ นี่เป็นปีเก่านะเวลาสตาร์ทต้องพับพักเท้าขึ้นด้วย อันนี้คือเครื่องเย็นๆนะครับยังไม่ได้อุ่นเครื่องยังไม่ทำอะไรเลยนะ อ่า ซึ่งเดียวติดครับ นี่คือสภาพเครื่องเย็นๆ อ่า ฟังเสียงกัน อ่า โอเคครับดูรอบๆไปเลยอ้อมมาฝั่งนี้ให้ด้วย ดูวัดรอบกันครับ อ่าผมไม่ได้ วัดรอบใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเกียร์ว่างไม่ขึ้นนะครับเซ็นเซอร์ไฟเลี้ยวติดปกติ อ่า ไฟต่ำไฟสูง อ่า นี่ตัว stop ไฟตัวไฟสูงใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ตัว stop ไฟ อ่า เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับผม อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะบอกตำหนินะครับ ท้ายคลิปตอนนี้เรามาท้ายคลิปแล้ว ตำหนิก็จะมีชุดสีนะครับ มีชุดสี แล้วก็ฝานี้น่าจะเป็นฝางานหล่อนะครับ เป็นงานเรซิน ฝาไม่ค่อยเนียนนะครับ อ่า ฝาไม่ค่อยเนียน เข็มไมล์ไม่ขึ้น ไฟเกียร์ไม่ติด แล้วก็บล็อกกุญแจ บล็อกกุญแจเปิดปิดได้นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะล็อกคอได้ มันจะเป็นบล็อกคล้ายๆว่าตัวเดือยล็อกมันไม่ถึงตัวตัวรูมันนะครับ โอเคครับ ก็สภาพตามนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในคลิปนี้แล้วครับ ดูคลิปไม่จบแล้วค่อยตั้งคำถามนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ